มีกับกล้องแล้ว
โอ้ยครับครับนี่แหละผู้ตีหมัน
เออนี่แบบ
ผู้กองสุดที เนี่ยกับผู้นี้ล่ะแม่เอ้ย
ผู้ว่าเดียว
เป็นสารวัตรเจ้า
เออ ตั้งหลักตั้งที่พ่อแม่
ให้มันถูกวัวเนี่ย
เอาเนี่ยถือเอาอันนี้ไปให้ป้าหมดก่อน เอาในหลวงกับพระราชินีมาต่อพ่อ
พี่เต้มามามา
เต้ด้วยนะไปพี่ไปตาม
ไป
ไป
เต้ระวัง
เอาไปเต้เต้ตามตามไปลูกไป สูงหน่อย
ไปเดี๋ยวมันแห่ มันจะลองมันก็มันแห่ ไปจะบอกท่านนะ
มาเด้อพอดีพอดี เอาไปทุกหลบก็ออกบอลเนี่ย
โอ้ โอ้เอกโอ้เอก
โอ้